คุณผู้ชมครับถ้าใครติดตาม การบุกทลายแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ชาวจีน ที่พื้นที่ตำบลจันดีอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีความคืบหน้านะครับมีความคืบหน้าวันนี้เนี่ยนะครับ จะออกหมายจับนักการเมืองท้องถิ่นผู้หญิงเบื้องหลังชักใยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้นายราชพฤกษ์ชูดำนะครับรองผู้อำนวยการ กองคดีเทคโนโลยี ดี เอส ไอ นะครับให้สัมภาษณ์ ผ่านบรินายทีวี ว่าแก๊งจีนเทาที่จับได้เนี่ยนะครับครั้งนี้เนี่ยเป็นแก๊ง ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะผู้ต้องหาทั้งชาวไทยทั้งชาวจีนเนี่ย ร่วมหกสิบกว่าคนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีฐานที่มั่นใหญ่ก็อยู่ที่พื้นที่อำเภอฉวางที่ตำบลจันดีนี่แหละครับ แล้วก็ยังมีฐานย่อยๆ อยู่ที่พัทยาแล้วก็อยู่ที่กทมครับ
เห็นแก๊งนี้นะคะ เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส ก็มีการพูดถึงว่าเตรียมที่จะจับนักการเมืองท้องถิ่นที่เป็นตัวการใหญ่ของแก๊ง คอลเซ็นเตอร์เมืองคอนที่เราไปบุกทลายอันนี้ ตอนนี้เชื่อมโยงไปถึงไหนสามารถขอศาลออกหมายจับอะไรได้หรือยังคะแล้วคนนี้ถือว่าเป็นเป็น key man คนสำคัญด้วยหรือเปล่าคะในกระบวนการนี้
ก็คือการที่คนจีนจะเข้ามาซื้อโรงแรมหรือมาเช่าสถานที่เป็นที่สำนักงานหรือเป็นที่พักอาศัยหมู่บ้านหรูๆฮะก็น่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามามีส่วนช่วยในการอำนวยความสะดวกฮะตอนนี้ก็ทาง
ค่ะ
ดีไซน์ร่วมกับทางสอทก็ได้มีการแชร์ข้อมูลการรวบรวมพยานหลักฐานให้ให้แน่นหนาเพื่อจะขยายผลให้ไปถึงตัวการที่แท้จริงแต่ตอนนี้ข้อมูลเบื้องต้นนี่ก็ได้มีชี้ไปถึงกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นคนไทยละ
ค่ะเขาบอกคนนี้เป็นนักการเมืองหญิงเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็เขามีความสัมพันธ์หรือมีเป็นภรรยาของคนจีนที่อยู่ในแก๊งนี้ปะคะหรือว่ามันเชื่อมโยงกันทางไหนคะ
ก็น่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในในพื้นที่ฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วเขาไปเชื่อมกับคนจีนคือมีความสัมพันธ์กันเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืมตอนนี้เรามีข้อมูลหลักฐานที่จะขอศาลออกหมายจับหรืออะไรอย่างไรได้ขนาดไหนคะ
ก็มีมีละฮะมีละ มีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควรนะฮะคาดว่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้ฮะ
ครับ